สี่นะครับสวัสดีจ้านะครับพี่หมื่นล้านมาแล้วจ้านะครับพี่หมื่นล้านนะครับนะครับพี่หมื่นล้านมาแล้วก็ทักทายทุกคนเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ ใครฝันดีบ้างนะครับนะครับนะครับบางคนนะผมต้องขออภัยจริงๆที่บางทีเนี่ยผมอาจจะอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆเนาะแต่พยายามพยายามที่จะอ่านทุกๆคนแล้วก็นะครับสวัสดีค่ะนะครับนะครับลูกศิษย์ทุกๆคนเลยนะครับกัลยาณมิตรนะครับใครที่ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แล้วนะครับก็ระวังนะครับตัวเก่านะครับตัวเก่าจะมานะครับใครที่เข้ามาแล้วนะกดไลค์แชร์จ้านะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ใครที่จะเข้ากลุ่มเนาะนะครับใครที่เข้ากลุ่มเนาะกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มอะไรนะครับกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มที่อ่าหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มสายบุญเนาะเวลาผมมีอะไรผมก็จะบอกบุญต่อแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามอาจารย์ต้นติดตามมานานแล้วไม่เห็นอาจารย์ต้นเลยคือจริงๆแล้วนะครับผมผมก็ไลฟ์สด ทุกวันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมอยากบอกเลยว่าใครที่เข้ามานะครับวันนี้นะครับเล่าความฝันให้กันฟังนะครับสวัสดีจ้าใครที่งบน้อยจะเข้ากลุ่มนะครับนะครับวันนี้เดี๋ยวจัดโปรให้นะครับนะครับงบน้อยเอาโชคไปก่อนนะผมเชื่อผมเข้าใจว่า หลายๆคนก็อยากจะมีโชคนะครับอาจารย์ อาจารย์นะครับยังดูดวงอยู่ไหมนะครับดูอยู่ครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะเดี๋ยวผมจะดูดวงให้นะครับอ่ะกดแชร์ก่อนใครเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีจ้านะครับก็คือจะเล่าให้ฟังเนาะว่าคือตอนที่อ่าเมื่อเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไปอธิษฐานบุญนะครับที่วัดบ้านด่านนะครับก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีได้ คือหลังจากกลับมานะครับผมเสี่ยงเซียมซีได้นะครับงวดที่แล้วผมเสี่ยงเซียมซีได้ก็คือสองหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับนะครับผมเสี่ยงเซียมซีได้สองหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับ นะครับ พี่เคยฝันว่าได้ยิงปืนค่ะปืนก็แปดครับนะครับนะครับแปดนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าหลายๆคนบางคนฝันดีนะ ฝันแม่นด้วยนะครับแต่ตีเลขไม่เป็นอ่ะไม่รู้จะตีไงนะครับเขาบอกว่าถ้าฝันเห็นปลาเขาตีเป็นแปดนะครับฝันเห็นปืนเขาตีเป็นแปดนะครับแปดห้าจุดสามแปดห้านะครับเออประมาณนี้นะครับหรือว่าบางคนฝันเห็นนะครับมดขึ้นบ้านนะครับตัวเองปลวกกินบ้านตัวเองคือบ้านเลขที่นั่นแหละจะให้โชคนะครับแล้วก็นะครับเมื่อคืนผมก็ฝันดีแต่ว่ามันเป็นความฝันน่ะนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนตัวถูกไหมนะครับใครเพิ่งเข้ามาแล้วครับกดแล้วจ้าขอบคุณมากค่ะนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าเอ่ออันนี้นะครับใครงบน้อยนะครับผมเขียนไว้อยู่นะ ใครงบน้อยครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะนะครับใครงบน้อยนะครับ อ่า ใครงบน้อยนะครับผมให้ดูเลยนะครับคือใบนี้ นะครับ นะครับ อ่านะครับคือ ฝันว่าจับปลานี่นะครับจับปลานะครับก็แปดห้านะครับแปดห้า ไม่รู้ว่าแปดห้าจะมาไหมนะครับนะครับแปดห้าจะมาไหมนะครับอันนี้คือรัฐบาลจ้านะครับนะครับคนที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปตีอย่างอื่นเนาะคือที่ผมคุยเนี่ยเป็นรัฐบาลแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามานะครับใครไม่เคยมีโชคเลยเอาขอคุยจริงๆนะครับวันนี้ขอคุยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับขอเล่าก่อนนะครับขอเล่านะครับความฝันให้ทุกคนฟังก่อนนะครับคือการเข้าวัดเข้าวาเนี้ยนะครับหลายๆคนแสวงว่านะครับเดี๋ยวไปที่คำชะโนดแล้วจะไปขอโชคแล้วจะสำเร็จ คำว่าไปเนี่ยคุณไปได้แต่ถ้าคุณไปขอเกี่ยวกับเรื่องของให้ถูกลอตเตอรี่ถูกนะครับ ไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าคุณไปว่าขอบุญกุศลขอให้พ่อปู่แม่ย่านะครับจงช่วยลูกให้ลูกได้เกิดมาได้สร้างบุญสร้างทานนะครับบางคนก็ไปอธิษฐานว่าขอให้ได้ทำบุญบวชกฐินให้ลูกไม่มีเงินปัจจัยเลยพ่อปู่ก็ประทานให้แต่ไอ้ที่ว่าไปขอโชคไปถูเลขขอเลขมันไม่ได้หรอกครับ นะครับไม่ได้ ก็เหมือนกับการทำบุญเราทำแล้วเราอยากจะได้ สิ่งตอบแทนกลับมาเช่นขอโชคถูกหวยมันไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเวลาทำบุญคุณเคยเห็นไหมพาแล้วกับไหว้สามครั้งนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับชุดสามตัวตัวที่ผมชอบคือตัวนี้แหละผมก็ให้เหมือนเดิมผมก็เขียนตัวเดิมนะครับนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่กดแชร์ด้วยจ้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องนะครับบอกหลายๆคนนะครับกดแชร์ด้วยเนาะนะครับนะครับผมเชื่อว่าทุกๆท่าน ตัวเก่านะครับระวังครับนะครับระวังตัวนี้ด้วยนะนะครับอะไรนะ นะครับผมก็ไม่ใช่เทวดาเนาะนะครับผมไม่ใช่เทวดาแต่ผมบอกเสมอว่าเอ่อหลายๆคนที่เข้ามาดูผมนะนะครับนะครับวันนี้เราก็บอกกันเนี่ยว่านะครับใครที่ติดตามผมเป็นครั้งแรกนะครับงวดที่แล้วผมให้หนึ่งเก้านะเก้าหนึ่งนะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่านะครับเออนะครับคุณจะเชื่อไหมนะครับแปดห้ากับสามห้าในตัวเดียวกันนะครับนะครับแล้วก็นะครับอันนี้นะครับผมก็ให้ดูเสมอนะครับว่า นะครับความเชื่อของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันถูกไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาใครฝันดีครับใครฝันดีแชร์คนใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมบอกเลยว่าใครที่ติดตามผมเนี่ยนะครับมีอะไรจ้า เอ็ม ซี ครับขอหลวงปู่ด้วย ผมสี่หนึ่งสองหรือสามหนึ่งสองนี่แหละนะครับ ไม่รู้นะนะครับเลขเรียงเหรอนะครับสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองเหรอ นะครับ นะครับ โอเคไหม กดแชร์ด้วยจ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่คือต้องบอกก่อนนะครับว่า คือหลายๆคนนะครับผมก็บอกเสมอว่าผมให้ก่อนผมก็บอกบุญนะครับจะไปติดตามอาจารย์ไหนผมก็ไม่รู้หรอกนะนะครับแต่ว่าผมบอกเสมอว่าคุณทำแบบไหนเช่น นะครับหนึ่งปีนะครับหนึ่งเดือนนะครับทำครั้งหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครสวดมนต์ได้ทุกวันบวกกับความขยัน นะครับเทวดาจะเปิดทางให้คุณนะครับมั่งมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเองนะครับ หนึ่งแหละครับคุณสวดมนต์ให้ได้ทุกวัน ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลาสวดไม่มีเวลาว่างผมถามคุณก่อนว่านะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของคุณเนี่ยเวลาท่านล่วงลับไปแล้วตายไปแล้วรอกินบุญกับลูกหลานแต่คุณไม่เคยสร้างให้ไม่เคยอุทิศบุญกุศลให้คนส่วนมากเวลาเข้าวัดไปด้วยความทุกข์ทุกข์แล้วค่อยเข้าวัด ถูกไหม นะครับทุกข์แล้วค่อยเข้าวัดเพื่ออะไรครับเพื่อไปขอพรขอโชคต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พอออกมาแล้วขอแล้วไม่สำเร็จก็ว่านะครับเอ้ย ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงเลยไม่ไปแล้ว ขี้เกียจไปแล้ว นี่แหละคือความคิดมันก็นี้มันนะครับมันก็ย่อมมีมารนะครับตัวคุณนั่นแหละนะครับที่จะเป็นตัวกำหนด